สวัสดีครับผม คลิปนี้ เอาเจ้าล็อกกี้นะครับเอามาเช็คเบรก แล้วก็ยกดัมดูช่วงล่างครับโดยคลิปนี้จะรีวิวให้ดูสตาร์ทคงสตาร์ทเครื่อง ยกหัวให้ดูครับ อยู่อู่ช่างหมูนะครับคลิปนี้ หม้อแบตเตอรี่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ไปเลยช่างเปาหัวใส่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองจี้ไดสตาร์ทแล้วก็ยกดัมดูตั้งแต่ไปซื้อไม่ได้ยกดัมเลยอ่ะ อ่า อึ๊บ ไปไปปลดสลิง หมดแดงใส่ขวดถือบ่บุ มันใส่ไว้ถือบ่สร้างเปล่า
เด็กก็ นะลองดีเด้อ ตอนเรารับปานนี่ ตัดต้อง หมอไม่ได้ครับพ่อนา
หมอหมอมือสอง มือสองกี่ดี เดี๋ยวช่าง แอมกับช่าง เปายกดำดูครับ แต่วันที่ไปเอาเขาก็ขับมานี่แหละขับออกมาบึ้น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 เสียงเครื่องนี่โอ้โหสุดๆเลยอ่ะ เขาทำเครื่องมาหกหมื่นกว่าบาท เพิ่งจะวิ่งได้ไม่ถึงปี ยกบ้าสร้างแอม ติดยังบ่ อ้าวเชีย เครื่องแห่งดีดีป่ะ เครื่องงามเลยล่ะเขาขันงามเลยล่ะเครื่อง ไดสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้ โอ้ไดสตาร์ทใหม่ตัวนี่ บ่แม่นนั่นจะซื้อบ่ทางแอมเขาเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่แล้วมันก็เลยบ่ต่อสายซื่อติ
นาดิ
ล็อกยางล็อกยางไว้น้ำเนี่ย เอากำมะล้อเขาไปเก็บ เครื่องแห้งดีนะเครื่องดีเครื่องสวยดี เครื่องดีหม้อน้ำเดิม ช่างเปล่าช่างเปล่า นี่นี่นี่จะวนกัน
แต่ไฟไม่ว่านะไม่ใช่ว่านี่มันกี้ดี
เอาแต่มาเห็นเขานอนลงไปหันเขาจีดีเลยดิบ่ได้ใส่สายยังเลยดิ
ว่า
เห็นเห็นเห็นพูดน้อยๆลงไปปุ๊บจีปั๊บเลยดิ มีคอมแอร์บ่นี่ เฮ้ยมีคอมแอร์อยู่จ้ะนี่ เฮ้ยบ่แม่นแอร์ที่เย็นอยู่ติ คอมแอร์ก็มีอยู่ แผงแอร์ก็มีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู คอมไม่ยืนบ่ ไม่เป็นไร หัวเก๋งก็ไม่ได้ทะลุไม่ผุอะไรนะ มีถลอกเฉยๆรถมันขาดการรักษามันไม่ใช่อะไรหรอกมันขาดการรักษา ปล่อยปละละเลย โอ้ปั๊มโซล่า ยังมาขอปั๊มโซล่าวะ ขี้ดินดิเป็นบ่ เครื่องแหงดีอยู่ อืมแผงแอร์ยังดีๆอยู่เลยนะเนี่ย พวกแผงคอยร้อนพวกอะไรยังดีๆอยู่ แสดงว่าแอร์เย็นเหรอท่าน เอส ซี สวย เอส ซี เอฟ อาร์ นำให้ดู อ้าวครับผม คุณไหมเออเครื่องดีตัว ไอ้ทีเลยเครื่องนี่เยี่ยมเลย เอาเดี๋ยวลง เดี๋ยวจะลองดึงไม้วัดดูนะ เออไม่พุ่งนะโอเค โอเคอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถอยก่อน สร้างแอมเดี๋ยวเอารถคันนี้เขาหนีนะ คันนี้ไปไปพุ่น เดี๋ยวล็อกล็อกกี้ไปไปพุ่น ไอ้แถวเบนเทนเขานี่เปลี่ยนปั๊ม เมื่อนั้นแก้เบิ้ลคือเสียงขาดนี่จะลองเบิ้ลกันหรอ เครื่องไม่มีควันเลยเครื่องดีมาก แต่ท่อพักหลุดท่อพักหลุดนะ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย เครื่องดีปั๊มดี ชุดหน้าเลดนี่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ย ยกดำบ้างเนี่ยเด้อทางแอม ยกดำไปเบิ้งเนี่ย เกิดบ่มีสวิตอะไรจักกันบ่ ก็มีสีแตกร้าวบ้างบวมบ้าง จะขายตามสภาพเลยสามแสนห้าหมื่นบาท ก็คือเราจะจะเก็บเบรก เก็บเบรกเปลี่ยนเปลี่ยนเต้าแนวฝั่งซ้ายนะครับเต้าแนวฝั่งซ้าย แล้วก็ทำให้มันดูดีอ่ะ มีเบรกมีอะไรยกลงยกดำได้ นะครับใครอยากจะมาดูก็มาดูสามแสนห้าหมื่นบาทครับ รถคันนี้ โอ้ยางหลังยังสวยๆอยู่เลยนั่นน่ะฝั่งเนี้ย เนี่ยยางหลังฝั่งนี้ยังดีๆอยู่เลย อ่ะเก็บเลยเก็บฐานเลย เบรกอยู่ปะ พี่ที่โอบ่มีเด้ รถทรงดีอยู่ ผมจะเอาเบนเทนมาทำปั๊มนะวันนั้นน็อตปั๊มหลุด เกือบเกือบกินข้าวลิงอยู่ที่อุบล โอ้ยยังอยู่อยู่ครับ สามสิบห้าครับ ครับผม อ๋อครับผม ครับอยู่อยู่ครับ ได้ครับได้ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับ มันเป็นว่าหันล้มบ่พอเตะ
สวีบ่ได้เปิด
เต่าฟังนี่งามอยู่สร้างเอี่ยมแต่ว่าไปเบิ่งฟังพุ่น เต่าเนี่ยฟังพุ่นไอ้ เขาตีสลักออกไหม
โอ้
เห็นบ่สลักวางอยู่หน้ารถ มีมันมีทองมันพร้อมตัวนี้ไหม
ก็ว่าเสียซื่อ
โอ้ยเออทอภาคหลุดออกมันแรงโพด เดี๋ยวจะไปเชื่อมขึ้นมานี่น่ะ โอ้ซีลปลายกระบอกเปลี่ยนอันนี้น้ำเลยนะ ซีลปลายกระบอก
เก็บรั่วซึม
เก็บรั่วซึม เฮ็ดให้มันใส่ได้เดี๋ยวบ่ไฟได้สตาร์ทเลย
น่าจะได้อยู่หรอก
เออเฮ็ดให้มันบิดสตาร์ทได้เดี๋ยวเอาไปล้าง เก็บรั่วซึมทำตั้งเบรกไอ้ตั้งเบรก เออเนี่ยเบรกนี่เห็นไหม นี่แหละจัดการให้หน่อยนี่เก็บรั่วซึม แล้วก็เต้าแหนบฝั่งซ้ายนะไปดูเต้าแหนบฝั่งซ้าย มาดูเต้าแหนบฝั่งซ้าย น่าจะต้องเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยมันบ่สั่งยำเนี่ย
เนี่ยของเนี่ย
เออเต้าแหนบฝั่งซ้ายนี่ เปลี่ยนเลยครับ โอเค สวยอยู่ หลังเก๋งก็ไม่ผุไม่อะไรนะมีฝั่งนั้นนิดหน่อย รอยสีโป๊แตก โอ้ราคาร้อยสิบห้าเลย ราคาร้อยสิบห้าเลยนะเนี่ย นี่ฝาข้างนี่ มาดูดัมทีนี้ นี่ นี่ดัมก็ดึงขึ้นมาเชื่อมครับ ดึงขึ้นมาเชื่อมเชื่อมก็โอเคละ ไม่คือถ้าจะให้เปลี่ยนเสาเนี่ยราคามันเพิ่มแน่นอนหลายคนจะเอาไปทำเองก็ได้ช่วงหน้าฝนเนี่ย ซื้อไปปุ๊บเอาไปทำเองก็ได้หลายคนอยากเอาไปทำเองฝาคงฝาข้างอยากไปทำเอง อยากได้รถทนทุนต่ำ นะครับเอาไปทำเองได้นะครับได้ได้ มาคุยกัน ผมก็จะเก็บรายละเอียดพวกนี้ให้ ไอ้เก็บซึมเก็บรั่วให้มันขับได้วิ่งดินได้ แล้วมาดูภายใน นี่ครับ ภายในก็ถือว่าโอเคครบอยู่นะ ก็มีฝาอันนี้ไม่มี นี่ครับภายในเบาะเบอะก็ยังอยู่ครบ ผมว่าแอร์มันต้องเย็นแน่เลยถ้าเปิดสวิตช์ขึ้นอ่ะ เออเดี๋ยวล้างพรมล้างอะไรออกก็โอเคแล้ว พื้นก็ไม่ทะลุไหมพื้นก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ทะลุ ดู โอเคครับ สนใจก็ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สองสวัสดีครับ